อ่ะ เดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันอีกนะคะ นี่นะคะครูชินะได้ทำฉลาก ได้เขียนคำไว้ในฉลากนี้นะคะ เดี๋ยว กติกามีอยู่ว่า ถ้าหยิบคำไหนขึ้นมาได้ ให้ พูด เชื่อมโยงจากประสบการณ์ หรือให้พูดอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับคำคำนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาเล่นเกมพร้อมๆกันนะคะครูชินะคิดอย่างไรที่เชื่อมโยงกับคำนี้แล้วคุณล่ะ คิดอย่างไรที่เชื่อมโยงกับคำที่ครูชินะหยิบขึ้นมานะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ได้แล้วนะคะเดี๋ยวครูชินะอ่านก่อน คำว่าสุขจี๊ดจี๊ดนะคะ สุขจี๊ดจี๊ดอ่ะ คุณครูชินะอยากจะเชื่อมโยงคำนี้ค่ะ ไปหาเด็กๆที่คุณครูทุกท่านดูแลอยู่นะคะ สิ่งที่จะทำให้เด็กได้จดจำ วิชาการที่คุณได้ให้เด็กอะค่ะ มันมีเคล็ดลับนิดเดียวค่ะ นั่นก็คือคุณจะต้องทำกิจกรรมนั้น ให้เด็กเขามีความรู้สึกว่าเขามีความสุขแบบจี๊ดจี๊ดนะคะ ไม่ใช่สุขธรรมดานะคะ ต้องเป็นสุขแบบจี๊ดจี๊ดแล้วเขาจะจำสิ่งนี้ค่ะ ได้ไปจนถึงตอนโตเลยนะคะ และ ในทางกลับกัน ถ้าคุณทำให้เด็กทุกข์จี๊ดจี๊ดเด็กก็จะจำเรื่องราวที่ทุกข์จี๊ดจี๊ดเนี่ยไปจนโตได้เช่นกันค่ะอ่ะครูชินะก็เชื่อว่าคุณครูทุกท่านเก่งอยู่แล้ว แล้วก็มีวิธีการที่ทำให้เด็กมีความสุขแบบจี๊ดจี๊ดอย่าทำให้เด็กมีความทุกข์แบบจี๊ดจี๊ดนะคะ จงทำให้เด็กมีความสุขแบบจี๊ดจี๊ดเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่คุณต้องการให้ เด็กสุขแบบจี๊ดจี๊ดตัวคุณที่เป็นต้นฉบับ ตัวคุณที่เป็นต้นแบบ คุณต้องสุขจี๊ดจี๊ดก่อนและมันง่ายมากที่คุณจะทำให้เด็กสุขจี๊ดจี๊ดกับทุกกิจกรรมที่คุณมอบให้เด็กค่ะ รักทุกคนนะคะ เจอกันใหม่ คลิปหน้าค่ะ